อ่ะโดนแล้วเหรอ อุตส่าห์โชว์ reload อะ <laughs> แบบโยนแม็กทิ้งเลยอะ สวนกันสวนกัน มันลั่นหรือมันยังไง <laughs> เล่น auto เหรอโอ้โห มองไปไหนเนี่ย ได้เดี๋ยวตาหน้า auto มึงนะ <laughs> โอ้โทษ โทษโทษโดนเริ่มเลย ครับ plan แล้วไง plan แล้ว นะ ไปถึงเนี่ยแหละ <laughs> ดีแล้วจะได้ไม่ต้องสตาร์ทใหม่